สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก เดี๋ยวเราจะไปส่องเห็ด บดหรือว่าเห็ดขอนนะคะ ไปดูซิ ฝนตก 2-3 วันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าออกกันหรือยังนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีตอ แต่ว่าตอก็ตอเก่าๆแล้วนะคะ นานมากแล้ว ไม่รู้ว่าออกไหม โอ้ย เห็ดเก่าไหมนี่ โอ้ ออกอยู่ค่ะทุกคน จนบานหมดแล้ว นี่ไง ตอมันจน ผุหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังออกอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันก่อน แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ บางเนาะทุกคน ดอกเขาจะบาง อันนี้กำลังออกนะคะ นี่น้อยๆนี่ อันนี้ออกก่อนแล้ว แก่แล้วค่ะอันนี้ แล้วก็เก็บเอา อันที่เก็บได้นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่เหรอคะเนี่ย โอ้โห มันอยู่ข้างในนี่ นี่ค่ะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะ นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขอนยาวตรง ข้างบนต่อนะคะ ว่าออกไหม นี่ค่ะขอนนี่แหละ ออกหรือเปล่า โอ้ มันกำลังออกเลยนะคะเนี่ย อันไหนเก็บได้ก็เก็บเอาไปก่อน เล็กๆเลยค่ะ นี่ โอ้ เล็กเกิน โอ้ ฝั่งนี้มีนะคะเนี่ย ฝั่งนี้มี โอ้ เราก็จะมาเก็บฝั่งนี้กัน กำลังออกเลยนะคะเนี่ย เอาเลยค่ะ แบบนี้ก็ มันที่เก็บได้ โอ้ กำลังขึ้นเลยนะคะนี่ สวยๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย พรุ่งนี้น่าจะออกเยอะนะนี่ โตกว่านี้อีก อันเล็กๆกำลังขึ้นนี่ค่ะ น้อยๆแบบนี้นะ เยอะเลย นี่ โห เดี๋ยวเราค่อยมาเลาะอีกพรุ่งนี้ค่ะ โอ้โห อันนี้สวรรค์ประทานพรนะคะเนี่ย โอ้ย เห็ดเผาะหรือเปล่า อันนี้ ฝันไปไหมนี่ ว้าย ได้เก็บแล้วค่ะทุกคน โอ้โห หมายปีแล้วนะคะนี่ วันนี้ฝนตกแรงเนาะ มันก็เลยไอ้นี่ เอาตะกร้ามาหน่อยพ่อ โอ้ยังอีกนะคะนี่ ยังไม่หมด ว้าย นี่ นี่ โอ้ ได้แค่นี้ก็ว่า สุดยอดแล้วค่ะ เห็ดเผาะ นี่ ว้าว นี่ อันนี้ใช่ไหมเนาะ โอ้ย มันยังเล็กอยู่ค่ะนี่ มันยังเล็กอยู่ น้อยเกิน เอาไว้ก่อน ถ้าเล็กมากก็ โอ้ เล็บจนดำหมดเลยค่ะ FC เอ๋ย เอามือขุดขุด โอ้ FC กำลังขึ้นเป็นผดๆอยู่นี่ น้อยจังเลย นี่ อันนี้ใช่ไหมเนาะ โอ้ อันนี้ใหญ่แล้วนะนี่ น้อยๆ เล็กเกิน แบบนี้มันน่าออกมากค่ะทุกคน โอ้ย แต่ไม่มีนะคะนี่ ยังไม่ออกเลย เราก็จะมาเลาะดูเห็ดเผาะแต่ว่าเห็นแขนงหน่อไม้นะคะ แล้วก็หักก่อน แกงเที่ยง นี่ สวยๆอยู่ โอ้ ด้วงกินแล้วอันนี้ นี่ค่ะ หักเลย แต่มันก็ยาวแล้วเนาะ มันน่าจะออกนานละ นี่ค่ะ เล็ก หน่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะนี่ นี่ ก็ปนกันไป อันไหนบ้าง มีอีกไหม โอ้ นี่นะคะ ใส่ตะกร้าเลย นี่ ยาวแล้วก็เอา ยังมีอันนี้ด้วย กอนี้ก็ออกอยู่ค่ะ นี่ไง อันนี้เอาไหม เอาบ้องเขาด้วย นี่ กอนี้ออกไหมคะ โอ้ นี่ไง น้อยๆ น่ารัก เอาเปาะเปะเลย <laughs> นี่นะคะ พ่อนิ่มก็เดินเลาะหาเห็ดเผาะอยู่นะ พี่หวายก็มาด้วยค่ะ ว่าไงพ่อ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกนะคะ ไม่หมาน เราก็มาสำรวจดูนะคะ ป๊าด ปีนี้นี่ ถ้ามันออกเนี่ย โห สุดยอดเลยแหละค่ะ เพราะว่าไฟไหม้แบบ โอ้โห เตียนเลย โอ้ เป็นตาออกแท้นอนนี่ ขอนไม้ไฟไหม้นี่ เราก็คงจะหาแขนงหน่อไม้นะคะ เลาะกลับกันแล้วค่ะ มาสำรวจดูเผื่อจะมาแล้ว ขาว่อนอยู่ กระเจียวแดงนะคะ โอ้โห งามหลาย นี่ค่ะ หน่อไม้สวยๆเลย